วันนี้เป็นวันหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ มีหมอกควันนักขนาด วัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แถวแถวมช ได้ร้อยสามสิบเจ็ด แถวแถวศาลากลางได้ร้อยห้า เราจะรู้สึกว่าจะมีหมอกควันนักขนาดวันเนี้ย เราหายใจเข้าไปเราเราจะรู้สึกแสบ แสบหูดังแล้วก็แสบตา เหมือนกับจะมีควันเข้าเข้าตาเราแสบตาอยู่ตลอดเวลา วันนี้เป็นวันหนึ่งที่สภาพอากาศของเชียงใหม่บ่ค่อยดีสักเท่าใด